วันนี้ยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับก็คือประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนภาพนี้ครับอัดคลิปวิดีโอของตัวเองในช่วงที่กำลังเดินอยู่ในกรุงเคียฟเพื่อเป็นการยืนยันว่าจะยังคงปักหลักอยู่ที่นี่ต่อสู้กับประชาชนชาวยูเครนไม่หลบหนีไปไหนแน่นอนแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เตรียมที่จะล้มเลิกในการผลักดันให้ยูเครนเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของนาโต้ เพื่อที่จะ ใช้แนวทางตรงนี้นะครับหลังจากที่มองว่านาโต้มีความหวาดกลัวและไม่กล้าเผชิญหน้าโดยตรงกับทางด้านรัสเซียหลังจากที่ก่อนหน้านี้เลขาธิการนาโต้ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีทางที่จะประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้าของยูเครนโดยอ้างเหตุผลว่าถ้าทำแบบนั้นก็จะเป็นการพาตัวเองกับชาติพันธมิตรเข้าสู่สงครามกับรัสเซียทันทีเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผู้นำยูเครนตัดสินใจเปลี่ยนแผนไม่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกนาโต้แล้วนะครับและก็บอกว่า ยังมีการแสดงท่าทีในลักษณะประนีประนอมยอมรับเงื่อนไขของรัสเซียในบางเงื่อนไขสำหรับการยอมรับว่าคาบสมุทรไครเมียเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของรัสเซียและก็พร้อมจะยอมรับว่าสาธารณรัฐโดเนตสก์กับสาธารณรัฐลูฮันส์ในภูมิภาคดอนบาสซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของยูเครนเป็นรัฐอิสระหลังจากที่มติจากที่ประชุมสภาของทางด้านรัสเซียได้มีการรองรับในเรื่องนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการประนีประนอมตามมุมมองความเห็นของผู้นำยูเครนหมายถึงการพร้อมเจรจาและต้องไม่ใช่เป็นการตั้งเงื่อนไขในลักษณะให้ยอมจำนนหรือว่ายอมแพ้แล้วก็พร้อมที่จะเจรจาโดยตรงกับผู้นำของรัสเซียก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหลังจากนี้
Вот иду, стреляют, а я иду. Все.